สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง กันนะครับ
เรามาเขี่ยดูปุ๊บเจอพระที่เราเล่นประจำมานะก็ถือว่ากำไร
นางกวักหลวงพ่อกวยปี39นะนางกวักหลวงพ่อกวยปี39พร้อมกล่องเดิมนะ
เนี่ย100
39พร้อมกล่องเดิม
ใช่ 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 บ้าน
เอาสัก
เขา
900แล้วกันนะนางกวักหลวงพ่อกวยปี39นะครับ กล่องเดิมๆจากวัด
ก็ ตอนพ่ออยู่
นะเอา900บาท
ก็ ไม่รู้
เหรียญ
แต่โชคดี
นั่งพานสมเด็จโตวัดสตือนะครับรุ่นบูรณโบสถ์รุ่นแรกนะ บูรณโบสถ์รุ่นแรก พื้นที่เล่นกันพันกว่าเลยนะ เคยขึ้นถึง 1,500 นะครับ
ไปเก็บไปกินเที่ยวต่าง
บูรณโบสถ์วัดสตืออยุธยารุ่นแรก
ไปดูหินแช่น้ำตรงนั้น อยู่เมืองไทยก็มี อย่างภูมิพลเนี่ยหินแช่น้ำ
พระสวยนอนกล่อง
ไม่ได้ตัวเองไม่ได้อยากไปก็ไม่เป็นไรพา
แต่เราจำเป็นต้องไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะไปเจอแม่มันเนี่ย ย่าตายอยู่ที่นั่นด้วยอ้าวมาเลย ไปไหนมา
พระสวยๆนอนกล่อง
อยู่ดีไม่ว่าดีบินไปตายที่ญี่ปุ่น
แล้วนี่คือย่าไปเสียนี่
สวยนอนกล่องเอา800นะครับ800บาท
อ๋อ ไม่เคยบอก
คะแนนหลังมินะคะแนนหลังมิ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกนะครับ คะแนนหลังมิ
นกไม่ต้องกลับไปแย่ อะไรนะ ทำไมอ่ะ
30 บาทอะไรเงี้ย
ถ้าพูดได้ค่าเช่าค่าแอร์
คะแนนหลังมิคะแนนหลังมิสภาพสวยผิวหิ้งนะฮะ เอา900แล้วกัน900บาท ใบโพเนื้อเงินหลวงปู่แหวนนะครับนอนกล่อง นะเนื้อเงิน เอา500บาทนะ500บาท
ป้าโทรมาบอกว่าพี่ไม่ว่าง
ปิดตา หลวงปู่มหาศิลาปิดตาจินดามณีนะวัดโพศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์สะอาดนะหลวงปู่มหาศิลา ตะกรุดเงินนะครับฝังตะกรุดเงิน ด้านหลัง ปี67นะครับ เอา400แล้วกันนะเอา400 รับเสด็จ รับเสด็จอแตกนะครับรับเสด็จอแตก รับเสด็จอแตก เอา400แล้วกันนะ400 บาท อแตกนิยม ใต้ฮ่องกงพิมพ์ใหญ่กระไหลทองปี22นะหลวงปู่โตปลุกเสก600 บาทนะ600ใต้ฮ่องกง หลวงปู่เอี่ยมเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอน500 บาทนะทองแดงผิวไฟ ปี15หลวงปู่โตปลุกเสก เอา500 บาท คำข้าวรุ่น2มี2องค์นะครับคำข้าวรุ่น2มี2องค์ คำข้าวรุ่น2มี2องค์ หน้าตาติดชัด1องค์นะฮะ คำข้าวรุ่น2มี2องค์คู่นี้เอา 1,000 นะครับ 1,000 บาท พระ ผงหลวงพ่อเส่งนะล้อพิมพ์25พุทธศตวรรษนะครับ หลวงพ่อเส่งวัดบางนาเนี่ยเขาเขียนว่าพระครูเส่งนะครับพระครูเส่ง พระครูเส่งนะล้อพิมพ์25ศตวรรษนี่เอา500พระเปิมหลวงปู่แหวนนี่400นะครับหลุดจองนะผมบล็อกไปแล้วอัน ยังไหวแล้วแหมแซบจริง เอา400นะครับ เหรียญเสา5ปี34นะ หลวงพ่อแดง ปี34เสา5ปี34หลวงพ่อแดง นะเสา5ย้อนยุคนะครับเอา600เหรียญหลวงปู่แหวนนะมีกระไหลทองมีนวะมีเงิน นะเม็ดกระดุม นะชุดนี้เอา700แล้วกันนะ700รูปหล่อหลวงปู่หลิว รูปหล่อหลวงปู่หลิว รูปหล่อหลวงปู่หลิวเอา400แล้วกันนะครับ400 บาท3รอบในหลวงเนี่ยเอา300นะครับ300ปี06เหรียญเงินพระประธานวัดขนอนเหนือนะฮะพระประธานในโบสถ์ เนื้อเงินนะครับปี34เอา800แล้วกันเนื้อเงิน ลูกเคลือบหลวง ปู่เผือกวัดสาลิโขนะครับเหรียญลูกเคลือบ เอา600นะ600เหรียญกลมหลวงพ่อเพี้ยน300นะครับ300
สักสองได้
หลวงปู่ทวดนะครับ
เอาสองครับ
รุ่นมหาบารมีมหาราชสร้างองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับทรงผนวด4ภาค
ได้
เอา300แล้วกัน
อ่า
เนื้อว่าน รูปหล่อหลวงปู่โง่นนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสก นะพระพันกว่าเนี่ยเอา800นะ800เหรียญ หลวงพ่อขาวหลวงปู่ขาวหายห่วง500 บาทนะครับ500 บาท25พุทธศตวรรษ
ก็บอกกันแล้วไม่รู้ตังค์
25พุทธศตวรรษเนื้อชิน ไม่มีเข็มนะพระศกจุด ผิวสวยพระสวย นะ700นะ700หลวงพ่อเสงนะหลวงพ่อเสง รุ่นพิเศษปี18 600 บาทนะครับ สมเด็จพระพุทธบาท สระบุรีนะครับนี่หลังพระพุทธบาทเป็นอย่างนี้นะ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะพระพุทธบาทเอา400หลวงปู่ค่ำนะสังกระจายหลวงปู่ค่ำ วัดวังว่า400 บาทนะให้2 องค์นะพร้อมกล่อง เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว นะบาทน้ำมนต์หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว ทันตัวหลวงปู่นะครับทันตัวหลวงปู่ สวยๆเลยเอา500ก็ได้500 บาท ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ